สวัสดีครับ Mega EURO ครับ ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่นะครับ ลูกค้าที่จะต้องเดินทางไกลหรือว่าถึงกำหนดเช็คระยะ ถ่ายน้ำมันเครื่อง service ของเหลว Mega EURO เรามีผลิตภัณฑ์ของ LIQUI MOLY ครับอันนี้คือผลิตภัณฑ์ หลักๆนะครับในการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีเบอร์นี้ Special Tech 10W30 อันนี้ของรถดีเซล นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ 5W30 อันนี้ของรถเบนซินนี่ของรถทั่วไปนะครับ ถ้า Top Tech ตัวนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นรถยุโรปนะครับ4,600 5W30 นะครับ มีMB Approval มี BMW Long Life นะครับแล้วถ้าเกิดเป็น รถใหม่ๆนะครับ ถ้าสเปคโรงงานเป็น 020 ก็จะมีตัวนี้ Molygen ตัวนี้นะครับ มันสีเขียว ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย 530 Molygen นะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องที่มี DPF ตัวนี้ก็สำหรับรถยุโรปได้นะครับ รถที่อายุใช้งานนานแล้วเกิน 200,000 โลนะครับ ก็จะมี 10W40 นะครับ ตัวนี้ สองตัว ตัวนี้ตัวหนึ่ง540 นะครับสำหรับใช้ที่ใช้งานมานาน แล้วก็น้ำมันเครื่องก็จะมีพวก ไส้กรอง อันนี้ตัวอย่างของ Ford มานะครับ ก็จริงๆก็ยี่ห้อไหนก็ต้องใช้ยี่ห้อนั้นกรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ กรองแอร์ นะครับ แล้วก็มีถ้าน้ำมันเบรกความชื้นเกินเรามีตัววัดก็จะเป็นน้ำมันเบรกเราใช้ของเอเต้นะครับ อันนี้เป็น.4ใช้ cover .3 ได้สำหรับรถใช้งานทั่วไป นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวก additive นะครับ คือสารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น Engine Flush Plus นี่คือใช้ก่อนที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เอานี้ใส่ลงไปใน น้ำมันเครื่องเดิมนะครับ สตาร์ทเครื่องหมุน 15 นาที เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกออกมานะครับ ทีนี้เรียก Engine Flush นะครับ ตัวนี้สารทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ สีน้ำเงินนี่ของเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ สีแดงของเครื่องยนต์ดีเซล 2 ตัวนี้ใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดนะครับสำหรับรถที่วิ่งไปสัก 80,000 ถึงแสนโลนะครับ ใส่ครั้งเว้นครั้งพร้อมกับถ่ายน้ำมันเครื่องก็ได้ ขวดหนึ่ง ตัวนี้ Oil Additive ตัวนี้เป็นสารช่วยให้น้ำมันเครื่องนะครับวิ่งหล่อลื่นในเครื่องขึ้นได้ นะครับ ตัวนี้ก็ใส่พร้อมกับน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ ใส่ลงไปในน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวนี้ ตัว brake cleaner นะครับทำความสะอาดจานเบรก ผ้าเบรกหรือเบรกคาลิเปอร์ที่เป็นของ AMG หรือเป็น M ที่มีสีสวยๆ ใหญ่ ๆ หรือของ Porsche ก็ได้ก็ ขับลุยฝนมีโคลน มีคราบเขม่าของเนื้อจานเบรกเนื้อผ้าเบรกก็ใช้ตัวนี้ทำความสะอาดได้ครับผม นี่คือบริการหลักๆของงาน service ตามระยะที่ Mega EURO มีให้บริการครับ